เปิดตัว scooter สปอร์ต 150cc ตัวสุดในคลาส GPX dz2 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival ในวันนี้ครับ ทางแบรนด์ไทยโกอินเตอร์อย่าง GPX ได้มีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นะครับ หลังจากที่เขาห่างหายไปนานเป็นปีเลย กับรุ่นล่าสุดมีชื่อว่า dz2 เป็นรถ sport scooter ในช่วงพิกัด 150cc ครับเขามากับเครื่องยนต์ลูกใหม่ HyperTrek โดยเคาะค่าตัวออกมาได้น่าสนใจคือช่วง 73,500 จะตีกับรถ sport scooter ในคลาสนะครับ ช่วง 155 ถึง 160 cc สเปคของ dz2 ครับ ให้มาเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปั๊มเบรกหน้าเป็นแบบ Radial Mount เลยครับ มีระบบ Traction Control แล้วก็หน้าจอสีเป็น TFT ขนาด 6 นิ้ว จะรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและสามารถแสดงผล Screen Mirroring ได้ รวมไปถึงการเชื่อมต่อแอป Carbit Ride รายละเอียดตัวรถครับ ก็จะเป็นชุดไฟแบบ Full LED รอบคันโดยไฟหน้าเนี่ยจะให้เป็นโคมโปรเจคเตอร์ มีถังน้ำมันขนาดความจุมากถึง 8 ลิตร มีพอร์ตจ่ายไฟให้ทั้งแบบ Type A แล้วก็ Type C สำหรับสีสันนะครับ ก็จะมีเคาะออกมาด้วยกัน 4 สี ประกอบไปด้วยสีเทาดำ สีดำ สีน้ำตาลดำ แล้วก็สีแดงดำ บอกเลยครับว่า GPX dz2 ถือว่าเป็นรถ sport scooter 150cc ที่ให้ฟีเจอร์ฟังก์ชันเมื่อเทียบกับค่าตัวนะครับ คุ้มค่าที่สุดณตอนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ครับทางทีมงาน MotoRival เนี่ยเราจะได้มีโอกาสไปรีวิวขับขี่ทดสอบครับ ยังไงก็รอฝากติดตามที่ช่องทางออนไลน์ของ MotoRival เราทุกช่องทางกันได้เลย